สวัสดีวันพฤหัสที่ 24 มิถุนายนค่ะ ตอนนี้เราสองคนกำลังมานั่งรอคุณครูที่จะมาสอนโอขับรถนะคะ โอจ้างเขา 10 ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใช้รถเขาด้วยในการสอบใบขับขี่ นัด 9 โมงครึ่ง ตอนนี้ 9 โมงครึ่งละ อยู่บอกว่ารถที่จะใช้สอนโอน่าจะเป็นรถ Volkswagen Golf หรือ Polo เลย Volkswagen Golf or Volkswagen Polo
It's a golf, I think.
Volkswagen Golf ค่ะเพื่อนๆ
It's a place people come to practice.
Practice what? ตั้งแต่นั่งอยู่นี่
Parking.
รถที่ติดสติกเกอร์ตัว L อะค่ะ ก็คือเรียนขับรถอะมาเข้าออกออกเต็มเลย เป็นสถานที่ popular มาก พอเรียนเสร็จแล้วโอก็ถึงบางอ้อค่ะว่าทำไมตรงที่โอมาจอดรอคุณครูถึงเป็นที่ที่ popular มากแล้วมีรถตัว L มากันเยอะ ตรงนี้เป็นจุดที่ใกล้ศูนย์สอบค่ะเพื่อนๆ ในวันที่โอสอบจริงโอก็ต้องสตาร์ทขับจากตรงนี้ค่ะ แล้วก็ขับไปที่ 2 เมืองที่เขามักจะสอบนะคะ ก็คือเมืองคอบริดกับเอโคมค่ะ ก็คือขับจากตรงนี้แหละเฮกแฮมส์ไปที่คอบริดหรือไม่ก็เอโคม แล้วแต่ว่าเราจะได้ไปตรงไหนเนาะแล้วแต่คนสอบจะให้เราขับไปทางไหนนะคะ อาหารเช้าและเที่ยงหลังจากไปเรียนขับรถมานะคะ เป็นผัดไทยหมูค่ะ ส่วนฮิวก็เป็นอาหารเช้าปกติ It's good breakfast, baby.
Yes, thank you very much.
<laughs> Good because you did not cook by yourself, isn't it?
They're the best type.
Yes. ขึ้นอากรีโมตึง
Hello, Mummy.
ดินเนอร์วันนี้นะคะ เป็นไก่ย่าง หมักแบบวิเชียรบุรี ทานกับน้ำจิ้มซอสมะขาม แล้วก็น้ำจิ้มไก่ นี่ของโอสองน่อง นี่คือของหวานค่ะ เป็นบราวนี่สูตรแบบไร้น้ำตาลไร้แป้งนะคะ ใช้อะไรแทนน้ำตาลใช้เดทค่ะ ก็คืออะไรที่กี่ ก็คืออินทผลัม อะไรอะลูกออกไปข้างนอกไม่ได้ลูกฝนตก ฝนตกค่ะ คนสวย ทิกี วันนี้นะคะเป็นวันที่เขาจะมาติดหน้าต่างชัตเตอร์ค่ะ นิวก็เลยเอาภาพ before มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก่อนจะติดตั้ง โอก็ทำความสะอาดเคลียร์ของให้เรียบร้อยรอเขามาติดตั้ง เจ้านี้เป็นเจ้าที่เขา quote ราคาถูกที่สุดค่ะเพื่อนๆ มีเจ้าหนึ่งที่เขา quote ราคาคือเขาโฆษณาในทีวีเนาะ ราคาก็จะแพงกว่าเจ้านี้2เท่า แต่เจ้านี้ก็ถูกลงราคาครึ่งหนึ่ง แต่ว่าบริการไม่ค่อยประทับใจกับเพื่อนๆ โอกับพิวต้องตามจิกว่าจะได้ของหรือยังอะไรเงี้ย เพราะมันเกิน 12 สัปดาห์ตามที่เขาบอกแล้วเนาะ เขาก็ไม่ติดต่อไม่บอกอะไรเราเลยว่าเมื่อไหร่ของจะมา พอของมาเขามาติดตั้ง ผู้ชายคนนี้ก็การสื่อสารไม่ค่อยดีอ่ะ พูดไม่ค่อยดี แล้วก็เหลือไอ้พวกแพ็กเกจจิ้งอะค่ะ พวกกล่องพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอาขยะอันนั้นนะคะมาทิ้งไว้ข้างบ้านโอ โดยที่ไม่บอกโอกับฮิวอะ โอกับฮิวมารู้อีกทีนึงก็ตอนที่เรากำลังจะเคลียร์ของเคลียร์เก็บขยะวัน bin day เนาะ ก็คือวันที่เขามาเก็บขยะ ถึงจะรู้ว่าเป็นขยะของเราโอกับฮิวนึกว่าเป็นขยะของข้างบ้าน พอเราจะเคลียร์ขยะไปทิ้งเราก็บอกว่ามีขยะไปทิ้งไหมจะฝากฉันไหมอะไรเงี้ย แม็กกี้เพื่อนบ้านโอบอกว่าไม่ใช่ขยะฉัน โอกับฮิวถึงบางอ้อว่าเอ้าเป็นขยะของโอ เป็นขยะที่ช่างมาติดตั้งหน้าต่างเขาทิ้งเอาไว้ ฮิวก็โมโหมาก ฮิวว่าจะส่งจดหมายไป complain เอาแบบเจ็บๆ <laughs> ฮิวพูดเนาะ แต่จริงๆฮิวไม่ทำหรอก ไม่เจ็บๆหรอก ตามนิสัยผู้ดีอังกฤษอะเนาะ โตก็บอกฮิวว่าไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ปล่อยให้เขาอะโดนเวรกรรมลงโทษเขาไปเอง ปล่อยเขาตามชะตากรรมเขาอะ การที่เขาทำงานแบบเนี้ย เดี๋ยวชะตากรรมหรือคามาก็ไปทำงานของมันเองอะค่ะเพื่อนๆ โอก็เลยบอกฮิวว่าปล่อยไป เสร็จแล้ว ชัตเตอร์นะคะ หน้าต่างแบบชัตเตอร์ อันนี้ทำจากวัสดุคล้ายไม้แต่ไม่ใช่ hardwood เนาะนี่นะคะ หน้าตาปลา gipper ลมควันนะคะ ที่เราไปซื้อมาจากหมู่บ้านชาวประมงแคสเตอร์นะคะเพื่อนๆ 2ตัวมั้ง ใช่ 2ตัว ฮิว ทานกับอันนี้ค่ะ ผักอบนะคะ ส่วนโอเป็นผัดไทยค่ะเพื่อนๆ อาหารเย็นวันนี้นะคะ เป็นผัดหมี่แบบโคราชค่ะ ของโปรดของโอเลยค่ะเพื่อนๆ ผัดหมี่โคราช ส่วนฮิวทานหมูผัดบรอกโคลีค่ะ ตามด้วยของหวานบราวนี่ แล้วก็ช็อกโกแลต and cream นะคะ บราวนี่ยังไม่หมด อ่ะฮิว
Ah, oh, thank you very much.
Bon appétit.
I will enjoy.
ดินเนอร์ของโอวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ เป็นตำยอดบรอกโคลีกับแครอทไม่มีพริกแดง มีแต่พริกเขียวค่ะ ใส่กับแซลมอนแล้วก็กุ้ง ทานกับผักอันนี้ค่ะ ผักโอบะปลูกเอง ส่วนของฮิวเป็น fish pie กำลังอบอยู่ค่ะ Wait, wait a bit นะ for your dinner.
Oh, look at these. I put this in my dinner. Duck snack.
จริงๆมันต้องกินกับปิ้งย่างนะ แล้วก็ห่อ เสร็จแล้วนี่นะคะ fish pie ของฮิว ข้างหน้าเป็นชีส Can I see underneath? It's creamy.
Very.
Yeah, looking good.
Looking very hot though.
Enjoy ค่ะ
So I don't think I'm going to eat it on camera.
<laughs>
Burn my mouth.
อร่อยไหมคะ
Delicious, thank you. อร่อยมาก
ตามด้วยของหวานค่ะบราวนี่ ชิ้นสุดท้ายค่ะฮิว
Yes, hello.
The last piece of brownie. Enjoy นะคะ
I will, thank you. I enjoyed your fish pie. I will enjoy this. Everything's wonderful.